วัสดีครับ ผมพรพระบ้านผู้คนแรงนะครับ วันนี้ผมก็ จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา ศึกษา พิมพ์พระ พิมพ์สมเด็จ พิมพ์บางขุนพรหมนะครับ เพื่อนๆก็ จะแยกแยะบางขุนพรหมกับวัดระฆังเขาจะแยกยังไงเขาแยกกันที่ถ้าเป็นบางขุนพรหมเขาจะมีกุ จะมีคราบกุเดี๋ยวจะผมจะซูมให้ดู นี่ฮะ นี่ฮะ แล้ว มันจะมีคราบกุเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ องค์นี้คราบกุหนาจนแบบแทบจะไม่เห็นองค์พระนะฮะแล้วองค์นี้ก็ก็เห็นเห็นบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่องในเชิงลึกให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะอธิบายให้ฟังว่าดู ดูยังไงว่าให้แท้หรือว่าให้ถึง ถึงยุคมันฮะ ส่วนสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ซึ่งตัวผมเองมันไม่มีองค์จริงนะฮะซึ่งจะมีองค์จริงก็รวยไปแล้ว ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ฮะเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆองค์นี้ฮะก็คือจะเป็นแบบไม่ได้ฝากกุก็จะไม่มีกุเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมฮะ จะไม่มีกุ ก็ องค์นี้ ก็จะเป็นลักษณะแบบ คล้ายๆแบบสมเด็จของ ที่อยู่ในฝั่งของวัดระฆัง แล้วก็อันนี้จะอยู่ในในฝั่งของกุบางขุนพรหมนะครับซึ่ง ทั้งสอง อย่างเนี้ย ทั้งสองทั้งบางวัดระฆังแล้วก็บางขุนพรหมเนี่ยเป็นผู้สร้างเป็นเป็นเป็นคณาจารย์องค์เดียวกันก็คือสมเด็จท่าน สมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังฮะท่านได้สร้างไว้ท่านได้สร้างไว้ทั้งหมด เท่าที่ทราบมาที่ว่านั่นจริงๆก็คือสร้างสร้างมาทั้งหมดสามวัดนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูก็จะมี วัดระฆัง แล้วก็กุบางพรมหรือว่าวัดใหม่อมฤตแล้วก็จะเป็นวัด เกตโยฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวแป๊บนะฮะเดี๋ยวผมหยิบให้ให้ดูสมเด็จเกตโยนะฮะ แป๊บหนึ่ง ก็จะอันนี้อันนี้จะอธิบายพื้นฐานก่อนว่าท่านสมเด็จโตท่านได้สร้างอะไรสร้างยังไงหรือว่าในในทันยุคองค์นี้องค์นี้บอกเพื่อนๆก่อนนะไม่ใช่ว่าสมเด็จวัดระฆังนะฮะคือผมจะเอาเอามามาเป็นตัวอย่างให้เฉยๆว่าลักษณะมันจะคล้ายๆนี้ก็คือจะไม่มีกุนะฮะแต่ว่าพิมพ์เพิ่มมามันจะต้องไปดูอีกอย่างนะฮะไม่อันนี้อันนี้ไม่ใช่วัดระฆังนะ ก็ เดี๋ยวซูมลงมาหน่อย นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ การสร้าง ของท่านสมเด็จพระจารย์โตนี่ก็จะมีการสร้างเรียงลำดับ ก่อนหน้าหลัง ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะมีการบันทึกเปล่าแต่ว่าที่องค์ วัดที่สร้างก่อนก็คือน่าจะเป็นสมเด็จเกศโยแห่ง วัดชโยวรวิหารที่จังหวัดอ่างทองฮะนี่ฮะ นี่ฮะเป็นสมเด็จเกศโย แล้วก็ถัดมาแล้วก็ท่านก็จะมาเริ่มมาสร้างวัดระฆัง แล้วก็จะมาช่วงกลางๆฮะท่านก็จะ ก็จะสร้าง สมเด็จบางพรมซึ่งสมเด็จบางพรมนี่ตอนนั้นท่านได้สร้างแล้วก็ไปฝากกุก็คือฝากไว้ในองค์พระประธานหรือว่าสถูปเจดีย์หรือกุฏชีที่วัด บางพรมหรือว่าวัดใหม่อมฤต ฝังแล้วก็ฝังเก็บไว้แล้วก็มาแตกในตอนหลังในหลัง ในช่วงสัก ก่อนสองปีสองพันห้าร้อยหน่อยๆหรือว่าในช่วงปีสองพันห้าร้อยเนี่ย ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้ว่า กุบางพรม ได้แตกตอนไหน นี่ฮะ ก็ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะเราแต่ประเด็นคือวันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูก็คือนี่ฮะ ก็คือ บางพรมดูยังไงดูยังไงให้แท้อย่างน้อยแท้ ในสายตาเราอยู่ ก่อนประมาณ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไปดูกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็จะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอันนี้เป็นกระป๋องที่ใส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 ่พระทั่วไปแล้วก็เอามาวางให้มันสูงๆหน่อย เดี๋ยวผมจะซูมซูมให้เห็นชัดๆฮะ เดี๋ยวนะ นี่ฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ สมเด็จที่ที่ที่เก่าถึงยุคหรือว่าเก่าถึง ถึงถึงเป็นสมเด็จเก่าอะโดยทั่วไปก็คือ เนี่ยเนี่ยตัวองค์อะ ตัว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 พื้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่น่าจะได้แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอุปกรณ์หน่อยเพราะมันจะทำให้ ให้ให้กล้องมันแบบ มีปฏิกิริยาอะไรสักอย่าง นี่ครับเพื่อนๆที่จะดูบางพรมดูที่ ขั้น ขั้นต้นเลยนะขั้นพื้นฐานเลยก็คือให้ดูตรงนี้นี่ฮะดูตรงตรงทั่วองค์ก่อนนะฮะโดยโดยทั่วไป พิมพ์ก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆเอาในหมดคล้ายๆกับ สมเด็จวัดระฆังหรือว่าสมเด็จบางพรมทั่วไปนี่ซึ่งซึ่งเพื่อนๆก็ ดูพุทธพิมพ์นะฮะนี่ฮะพุทธพิมพ์ก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวนะ ก็คือเนี่ย จะเป็นสมเด็จ ฐานสามชั้น สี่ห้าชั้นเก้าชั้นก็มีฮะแต่ว่ามีพบเห็นน้อยเกินจะสามชั้นก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะยก จะยก อันนี้จะเป็นยก แขนซ้ายสูงกว่าแขนขวาแล้วก็จะมีเกต เกตทะลุซุ้ม ซึ่งคล้ายๆกับวัดระฆังเลยนะฮะเกตเกตเนี่ยโซนเกตดันขึ้นไปฮะแล้วก็จะเป็นลักษณะ ซุ้มนี่ก็จะออกเบี้ยวๆหน่อย เพื่อนๆเห็นไหมมันจะออกเบี้ยวๆก็คือตะเกียบให้ตะเกียบอย่างเงี้ยนะฮะนี่เนี่ย นี่ฮะ ก็จะเบี้ยวๆหน่อยเดียว เนี่ยฮะทางนี้จะเนื้อพื้นที่จะน้อย อันนี้พื้นที่จะใหญ่ อันนี้ก็คือจะโยโย่หน่อยจะเบี้ยวๆหน่อย แต่ ส่วน ที่จะดูความเก่าก็คือดูตัวตัวตัวพื้นองค์พระเนี่ยฮะ องค์พระเนี่ยตัวพิมพ์นี่ตัวพิมพ์นี่ก็ พื้นฐานก็จะมีแค่นี้ฮะแต่ว่าอาจจะมีผิดเพี้ยนไปมากนะบ้างก็ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเนื่องจาก เป็นพระเก่าอะเนี่ยองค์เนี้ยฮะนี่มองไม่เห็นแทบจะไม่เห็นองค์พระเลยฮะเพื่อนๆดูดิดูดิ นี่ฮะ แต่ว่าของ ของปลอมทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ดูดิ นี่ฮะ ของปลอมทำไม่ได้นะเพื่อนๆดูครับ คือคือจะเป็นหลุมเป็นบ่อสังเกตดูได้นะถ้าเกิดไปส่องสมมติสมมตินะสมมติสมมติว่าผมเนี่ยจะปลอมบางผมนะก็ ก็แต่ทำพิมพ์มาแบบนี้แล้วให้เรียบร้อยได้แล้วฮะแล้วก็ไปกดพิมพ์มามันก็จะได้เป็นพระแบบแบบลักษณะนี้ใช่ไหม เพราะว่า มันไม่ใช่เก่าแบบแต่ดั้งแต่เดิมมาแบบนี้นะก็คือจะได้พระมาแบบนี้ ก็คือผมจะปลอมละผมจะปลอมบางผม ผมก็จะเอา อะไรต่ออะไร เป็นเศษขี้ผงอะไรแล้วก็เอากาวร้อนหรือว่าเอาเอาอะไรต่ออะไรหยอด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 ลงไปฮะหยอดลงไปให้มันเป็นแบบเป็นคราบกุแบบเนี้ย เนี่ยให้มันเป็นคราบกุอย่างเงี้ยตัวของปลอมนะ ให้มันเป็นคราบกุ แล้ว แต่ความจริงร่องรอยความความใหม่อย่างเงี้ยเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆใช้กล้องเงี้ยกล้องเงี้ยส่องลงไปเพื่อนๆก็ต้องเห็นอยู่แล้วฮะอย่างน้อยๆมันก็ต้องเห็นมีร่องรอยว่าเออเนี่ยผิวมันยังตึงเนี้ย ส่องลงไปก็ยังเห็นอยู่ฮะ คือ ยังไงของปลอมก็ทำไม่ได้อะเพื่อนๆดูเดี๋ยวดูดูนี่เนี่ยอันนี้เป็น แบบ เก่าแต่ดั้งแต่เดิมฮะดูเพื่อนๆดูฮะ เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นพูนๆแล้วก็มันจะมีแบบเป็นร่องรอยแบบ เนี่ยฮะเพื่อนๆดูดูแบบของแท้หรือว่า ของแท้ทันยุคเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเนี่ยเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นี่ครับก็จะมีร่องรอยครับมันจะเป็นแบบ มันยุบตัวลงไปฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะยุบตัวลงไปเนี่ยแล้วก็ตัวนี้ ตัวซุ้มเห็นไหม มันจะยุบตัวลงไปครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆส่องอย่างนี้ก่อนได้ก็ โอกาสมันก็มีสูงอะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆไปเจอแล้วก็เป็นแบบคล้ายๆว่าฝังกุแบบ ทำเตรียมขึ้นมาอันนี้ที่ต่างกันว่ามันมีคราบกุนะฮะเพื่อนๆก็จะต้องเห็นนะ เนี่ย เนี่ยครับก็จะต้องเห็นร่องรอยว่ามันตึง มันจะไม่ย่นแบบนี้ มันจะไม่แบบไม่ยุบตัวแบบนี้ เนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆดู เนี่ยฮะบางบางผมถือว่าเก่าถึงยุคมันก็อายุก็ร้อยฝ่าเกือบสองร้อยปีนะเพื่อนๆก็จะดู แยกแยะกันอยู่แค่ตรงนี้เองครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะเพื่อนๆดูนะ เนี่ย เนี่ยฮะผมจะให้ดูตัวๆฮะเนี่ยการยุบตัวด้านข้างด้านขอบแล้วแม้กระทั่งด้านหลังฮะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยมันจะยุบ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  คือแบบมันหดตัวฮะการตามกาลเวลาฮะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย นี่ครับเดี๋ยวผมจะวางแล้วก็จะซูมลงไปให้เห็นชัดๆเลย ไหนอะ นี่ครับนี่ครับ นี่ฮะเพื่อนๆนี่ฮะ นี่ฮะมันจะยุบตัวฮะเพื่อนๆเห็นไหมไหน ที่ชี้อันนี้เดี๋ยวก็จะมีปัญหา นี่ฮะมันจะเป็นลุ่ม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 อย่างเงี้ย นี่ฮะลักษณะพระที่ว่ามันเก่า ผ่านกาลเวลาซึ่งของปลอมของเทียมมันทำไม่ได้อะของเทียมทำได้ก็ องค์นี้องค์นี้นี่ไม่ใช่ของเทียมนะองค์เป็นของแท้แต่ว่าเป็นแบบผมเอามาเป็นตัวอย่างองค์นี้อยู่ องค์นี้สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะความเก่าก็คือแค่สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเจ็ดปีไม่แค่เลย <laughs> เกือบห้าสิบปีเลยนี่ดูฮะความความความเก่าก็ก็อยู่ในระดับหนึ่งฮะคือเอาองค์นี้เป็นหลวงพ่อมาลัยวัดวัดบางยะแพรก ซึ่งเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าคล้ายๆ คล้ายๆว่าวัดบางวัดระฆังฮะซึ่งจะมาเปรียบเทียบกับบางขุนพรหมฮะดูนะแต่องค์นี้นี่ สร้างเมื่อ สองพันสามร้อย ฝ่าเกือบสองร้อยปีครับเพื่อนๆสองร้อยฝ่าปีอะ เนี่ยฮะ เนี่ยครับเวลาเพื่อนๆไปพบเจอนะพอพบเจอให้ดูแบบเป็นพื้นฐานก่อนนะฮะก็คือนี่ตัวนี้ต้องต้อง ขอไปนะ แต่ว่าเนื้อพระคงไม่ถึงไม่เสียหายนี่ฮะ นี่นี่เป็นเด็กนะเขี่ยไม่หลุดนะฮะเพื่อนๆเนี่ย ก็คือจะเป็นคราบกุถ้าเกิดว่าที่เขาทางสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะหลุดนะครับ แต่ก็ทำมากไม่ได้เดี๋ยว มีปัญหาอีกเพราะว่า เพราะเราได้ตกลงกันซื้อขายกันแล้วองค์นี้ แต่ว่า ทำให้เพื่อนๆเห็นนะแต่ไปทำมากเดี๋ยวก็ราคาร่วงไปอีกจริงๆนะเพื่อนๆต้องจะไปหาทำนะตามไปหาทำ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 เนี้ย เล็กๆน้อยๆลองเกลี่ยดูแต่ไปทำตังองค์พระอย่างที่ผมทำเมื่อกี้ผมทำเกลี่ยเบาๆนะ ก็คือแบบเนี่ยฮะ มาเกลี่ยต่ำๆนี้ดีกว่าเพราะถ้าเกิดองค์พระมีปัญหาหรือช้ำหน่อยๆเนี่ยการซื้อขายราคาลงลงไปเยอะเลยฮะเนี่ย องค์นี้ก็จะเป็น บางขุนพรหมเหมือนกันนะฮะ แตกในคราวเดียวกันฮะ ก็จะนี่ฮะดูดูดูคราบกุฮะจะเต็มเลยแต่ว่าตัวองค์พระก็ยังเห็นชัดนะฮะ ยังเห็นชัดนะฮะนี่นี่ฐานชั้นต้องคมชัดนะครับเพื่อนๆดูฮะถึงจะโดนคราบกุยังไงก็มันก็ต้องคมชัดฮะแต่ว่ามันจะ เป็นหลุม เป็น เป็นหลุมเป็นรูเป็นหักเป็นแบบแบบยุบตัวแล้วก็บิ่นอย่างเงี้ยด้านหลังเนี่ยมันจะต้องมีฮะมันจะมี ต้องมีฮะ เนี่ยร่องรอยฮะมันจะเป็นแบบ แบบยุบเป็นเนี้ยฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ อันนี้ บางขุนพรหมนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ด้านข้างทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยนะดูดูมันจะกลมกลืนไปหมดเป็นธรรมชาติเลยฮะเดี๋ยวนะ นี่ครับ จะเป็นคราบกุแล้วก็จะเป็นหลุมเนี่ยมันจะเป็นหลุมหลุมหลุมอย่างเงี้ยฮะอย่างที่ผมย้ำๆให้เพื่อนๆนั่น ได้ หลายครั้งเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจเนี่ยนะเนี่ยพอพลิกไปเนี่ยพลิกไปเนี่ยมันจะคล้ายกันทุกอย่างมันจะกลมกลืนกันไปหมดเลยครับเพื่อนๆดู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 นะฮะดูนะฮะ เนี่ย แค่เพื่อนๆส่องหรือหยิบขึ้นมาดูแค่นี้พี่เพื่อนๆก็รู้แล้ว ว่าองค์นี้มันไม่ได้ถูกตกแต่งมามันคือมันเป็นธรรมชาติของมันนะฮะดูดูดู ดูเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันจะกลมกลืนไปหมดเลยฮะมันจะเสมอกันหมดเลยฮะเพื่อนๆดูดิแล้วก็เนี่ยในในองค์นี้อีกองค์เนี่ยอ่ะองค์นี้อีกองค์เนี่ย เนี่ย เนี่ย องค์นี้ก็ บางพรมอันนี้กุหนามากเลยฮะแบบคาบกุหนาเนี่ยดูดูเพื่อนๆดูดิดูระหว่างรอยต่อเนี่ย คือคือแบบมันกลมกลืนไปหมดเลยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นมวลสารที่โผล่ขึ้นมาให้เห็นไอ้โผล่ขึ้นมาให้เห็นเนี่ยเนี่ยดูดู ดูเดี๋ยวการยุบตัวของเขาเนี่ยดูเดี๋ยว ตามขอบตามอะไรเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดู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  นี่เพื่อนๆดูแบบให้ขึ้นใจหรือว่าให้ขึ้นตาเลยนะเพื่อนๆโอกาสถ้าเกิดว่าเราไปเจอเนี่ยมันมันมีสูงมากเพราะว่าเขาสร้าง ในจำนวนเยอะมากฮะ แล้วก็แตกออกมาแพร่หลายมาตั้งแต่ ก่อนสองปีห้าร้อยสองพันห้าร้อยหรือว่าสองพันห้าร้อยต้นๆเนี่ยมันคือช่วงในในยุคนั้นมันออกมาแพร่หลายไปเยอะมากเลยฮะกระจายไปทั่วประเทศนะครับ โอกาสที่เราจะเจอมันมีสูงมากครับเพื่อนๆดูดิ ดูนะฮะ พระสมเด็จเขาดูกันแค่นี้นะดูกันที่ความเก่าอะ การหดตัวขององค์พระ ส่วนพิมพ์เนี่ยก็จะมาเป็นระดับระดับสอง ซึ่งจะเขาจะได้จำแนกแยกวัดออกมาว่าเป็นของที่ไหนแต่ว่า เริ่มต้นหรือคือการความเก่าระดับร้อยปีฝ่าหรือว่าทันยุคเนี่ยเขาดูกันแค่นี้เองครับเพื่อนๆดู นี่ฮะเดี๋ยวผมเอากล้องส่องให้ดูครับ นี่ นี่ครับ เนี่ยนี่ฮะ บางเนี่ยฮะถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยตรงคอตรงอะไรเนี่ยยังเห็นชัดเลยแบบแบบ แกะแบบได้ละเอียดมากเลยสวยงามมากเลยฮะนี่ฮะ จะคมชัดนะครับเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยองค์นี้ฮะ นี่ครับอันนี้เป็นคราบกุ ก็จะมองแทบจะไม่เห็นรูปแล้วแต่ก็องค์นี้ก็จะเห็นว่าเป็นเศษก็ก็ยังมีใช่ไหมนี่ก็จะมีแบบช่วง แบบพระศอคอแล้วก็เนี่ยตัวองค์พระ ประมาณนี้ เสียเวลาดูหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆดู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  เพื่อเพื่อเป็นแบบเป็นแนวทางฮะ เนี่ย แล้วก็องค์นี้สององค์ครับ เดี๋ยวนะมันจะเบลอหน่อย ไม่เห็นชัดแล้วอันนี้อันนี้ก็ชัดแล้วฮะเพื่อนๆดูให้เป็นแบบ เนี่ยเป็นแบบ ให้จำให้ขึ้นใจนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ คลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ ผมพรพระบ้านพึ่งคนแรงนะครับสวัสดีครับ